สวัสดีค่ะ ชื่อชนะการ พาหาค่ะ ปัจจุบันเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ ตกงานค่ะ จากภาวะของโรคโควิดระบาด ทราบการประกาศรับสมัครจากเพจ Facebook ค่ะ ก็เลยมีความสนใจที่จะอยากสมัครเรียนดูค่ะ เป็นหลักสูตรของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ เป็นการประกอบอาหาร ก็จะมีเรียนเกี่ยวกับการทำอาหารยอดนิยม เช่น พวกก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ขนมเบเกอรี่ คุกกี้ช็อกโกแลตชิพ ขนมไข่นกกระทา ขนมชั้น เปียกปูนใบเตย ตอนที่เข้ารับการฝึกอบรมนะคะ ก็มีความสุขในการเรียนนะคะ ได้เพิ่มทักษะ ได้ความรู้ใหม่ๆ สามารถที่จะเอาไปต่อยอดทำเป็นอาชีพได้ด้วย หลังจากอบรมแล้วนะคะ ก็เอามาต่อยอดในการที่จะทำธุรกิจนะคะ ก็คืออยากทำขนมขาย ก็ตอนนี้ก็ได้ทำคุกกี้ช็อกโกแลตชิพ ฝึกตามที่คุณครูสอนมานะคะ ก็เลยทำส่งตามร้าน ในร้านกาแฟ ร้านขายของชำค่ะ รายได้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ สามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวได้ค่ะ ก็ถือว่าดีค่ะ เพราะว่าจากแต่ก่อนเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปในเส้นทางไหน จากที่เราตกงานมานะคะ พอเราได้ไปเรียนรู้ เราก็เหมือนเราเห็นแสงสว่างนะคะ ที่จะนำทางว่าทำให้เราเกิดรายได้ ช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วยเหลือครอบครัวได้ เป้าหมายต่อไปก็คือนะคะ อยากทำเป็นธุรกิจเปิดร้านเต็มรูปแบบเลย ก็คืออาจจะทำเป็นร้านกาแฟด้วย แล้วก็ขายขนม แล้วก็พวกเบเกอรี่ด้วยค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว หรือผู้ที่ว่างงาน ผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนที่ศูนย์สตรีศรีสะเกษ เพื่อเป็นช่องทางในการประกอบอาชีพ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวต่อไปค่ะ
วันนี้คุณสามารถฝึกอบรมอาชีพได้ฟรี ที่ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษ โทร 045 826 235